สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับฝรั่งหงจ้วนสือนะครับ เป็นฝรั่งที่ฝรั่งที่ดกดกมากครับผม ติดทุกกิ่งไม่ค่อยสลัดผลครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่หนึ่งกิ่ง มีสองลูกแล้ว นี้อีกหนึ่งกิ่งครับสองเป็นสี่ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูกิ่งนี้ กิ่งนี้นะครับ สองคู่ดอกหรือสี่ผลนั่นเองครับน่าจะติดหมดแล้วนะครับ เป็นแปดแปด แปดผลละ อืม แปดผลนะครับ อันนี้อีกสองเป็นสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่ครับผม ยอดเขางามมากครับ งามมาก อ่าสำหรับผู้ที่จะปลูกฝรั่งใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะหาอะไร พันธุ์ไหนมาปลูกพันธุ์ที่ดก ติดง่ายดูแลง่ายนะครับ ดูแลไม่ยากครับ ผมแนะนำให้ นี่เลยครับ ฝรั่งหงจ้วนสือ เดี๋ยวมาดูเขารอบต้นนะครับ นี่เขาก็ติด มีช่อดอก อ่าผมผมจะปล่อยกิ่งไว้ยาวเนาะ แต่เขาก็ยังติดครับไม่มีปัญหาไม่ไม่ร่วงครับ ต้นนี้กลับมางามเหมือนเดิมครับ ตอนหน้าแล้ง รดน้ำไม่ไหวครับปล่อยจะตายครับพอเจอฝนนะครับเขาก็กลับมางามเหมือนเดิมครับดูแลง่ายครับดูแลง่าย ปุ๋ยอาจจะใส่สิบหกสูตรเสมอก็ได้ ไม่ต้องเน้นตัวหลังเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะเอายอดด้วยเอาผลด้วยก็สิบห้า ห้า ยี่สิบครับผม งามครับงามครับ แนะนำเลยว่างาม เป็นฝรั่งที่อ่ารสชาตินะครับรสชาติของเขาจะ เอ่อ กรอบฟู แน่น รสรสน่าจะหวานหวานน้ำเปรี้ยวครับ จะใกล้เคียงกับฝรั่ง ไส้แดงตัวแรกราคาของฝรั่งไส้แดงก็คือ หงเป่าสืออันนี้ก็รสชาติรสชาติของเขานะครับจะใกล้เคียงใกล้เคียงมากที่สุดครับ เป็นดกและอร่อยครับแต่ข้อเสียเขาจะเม็ดเยอะแต่ไม่มากครับ ไม่ยากไม่เม็ดไม่มากครับ อ่าเขามีดอกติดละงามครับแต่ผมก็อยากจะได้ยอดนิดนึง เอามาเสียบขยายเพิ่มตั้งแม่พันธุ์เพิ่มครับ เออดูแลง่ายครับผม ถ้าปลูกตัวนี้ไม่มีผิดหวังครับอ่าครับสวัสดีครับผม